สวัสดีครับ กับ EP ที่ 6 นะครับ ช่างนึกพาไปซื้อนะครับ EP ที่ 6 ช่างนึกพาไปซื้อ มื้อนี้ผมก็ได้มาอยู่ อำเภออาจสามารถนะครับอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมมาซื้อ ผมมาที่มาเบิ้งรถนะครับ NKR 110 แรงนะครับ NKR 110 แรงปี 40 นะครับ NKR 110 แรงปี 40 ตอนนี้ผมกำลังมาล่องรถอยู่นะครับกำลังมาล่องรถอยู่ รถกะ ถือว่างามอยู่นะครับถือว่างามอยู่ กำลังมาล่องรถนะครับ เดี๋ยว หาหมอจอดไทย ให้ทุกท่านได้เบิ่งกันนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับนี่คือสภาพภายใน เป็น115เลย110แรงนะครับเป็น110แรง น่าจะชดปี 40 นะครับ เดิมๆนะครับเดิมคักเด้อรถนะครับ มาเบิ่งเต็มๆกันนะครับ นี่นะครับ จึ๊บ เป็น NKR 110แรงนะครับเป็น NKR 110แรง ภาษีกะกันยา64นะครับภาษีที่ขาดสิ้นเดือนนี้นะครับ รถก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ขับมากก็ถือเครื่องก็นิ่มดีอยู่นะครับ เครื่องนิ่มดี เป็นพวงมาลัย power นะครับเป็นพวงมาลัย power ก็สิได้ไปเก็บตาสีนะครับ หัวกระบางดีอยู่ สิได้ไปเก็บตาสีกับกระบะนะครับปูพื้นเหล็กแล้วเรียบร้อยนะครับ คัสซีก็งามนะครับคัสซีสวยตลอดเส้นนะครับ คัสซีงามตลอดเส้นยังบ่ทันได้ดามหลังเลยนะครับยังบ่ทันได้ดามหลังเลย ยางใหม่6เส้นนะครับยางใหม่6เส้นเลย นี่คือสภาพของคัสซี่นะครับ นี่คือสภาพของคัสซี่ ก็เครื่องนิ่มแห้งนะครับเครื่องนิ่มแห้ง เป็นพวงมาลัย power นะครับเป็นพวงมาลัย power เป็นติด power มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เมืองภายในนะครับ ภายในก็ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวมายกหัวเบิ่งเครื่องกันนะครับ มาผู้เดียวมันก็ลำบากก็สี่ละ นี่คือสภาพของเครื่องนะครับ โอ้เครื่องนิ่มแห้งนะครับ เครื่องนิ่มแห้ง เป็นพวงมาลัย power นะครับติด power แล้วเรียบร้อย นะครับ ติด power แล้วเรียบร้อย ฝากันความผ่อนกับยุคครบอยู่นะครับ เครื่องก็ถือว่าดีอยู่นะครับเครื่องถือว่าดีอยู่ ยางไม่6เส้นนะครับ ยางใหม่6เส้น นิ่มดีอยู่นะครับรถนิ่มดีครับ รถมันจอดด่วนนะครับมันไม่ค่อยได้ล่าง มี power แล้วเรียบร้อย สิได้ไปเฮ็ดแผ่นขางไม้นะครับเฮ็ดแผ่นขางไม้เฮ็ดสีไม้ ขันได้ไปวะ เดี๋ยวไปชี้ล่องมึงแล้วก็ กลับไปคุย ราคากันกับเจ้าของรถเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเอารถไปล่องกัน ระบบไฟใส่ได้ตั้งแต่เจน้ำมันกับ เจวัดความร้อนนะครับ ส่วนเข็มไม้นั่นบ่ขึ้นนะครับสงสัยสายขาดนะครับ ก็ถือว่าแรงดีอยู่นะครับรถถือว่าแรงดีอยู่นะครับ พวงมาลัยกับเบาดีนะครับ power คัสซีกับงาม เดิมดีนะครับรถเดิมดี เดี๋ยวกลับรถก่อน เกียร์กับเขาง่ายนะครับเกียร์กับเขาง่าย เดี๋ยวกลับไปนะครับเดี๋ยวกลับไปเราไปคุยราคากันครับ เจ้าของรถเพิ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวขันใดราคากันกะเดี๋ยวผมเดี๋ยวกลับไปอู เอากลับไปอูเดี๋ยวผมสิมารีวิวตามสภาพให้ ทุกท่านได้เบิ่งกันไหมนะครับ ให้ลูกค้าทุกท่านได้เบิ่งกันไหม เดี๋ยว ไปคุยราคา กันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับกับ EP ที่ 6 ช่างนึกพาไปซื้อนะครับ สวัสดีครับ ครับผม ได้ตัวแล้วนะครับได้ตัวแล้ว สำหรับ EP ที่ 6 นะครับช่างนึกพาไปซื้อ เป็น NKR นะครับ NKR 110 แรง จดทะเบียนปี 2540 นะครับ เครื่องดี คัสซีสวย มี power นะครับยางดี 6 เซน เป็นกระบะไม้นะครับเป็นกระบะไม้ ปูพื้นเหล็กนะครับ เป็นกระบะไม้ปูพื้นเหล็กคอกไม้นะครับ ยาว4เมตร30นะครับ ยาว4เมตร30กว้าง เมตร90นะครับ รถแลนเทียงดีครับนะครับ รถแลนเทียงดี เครื่องก็ดีนะครับ คัสซีก็สวยนะครับ เดี๋ยวเอากลับไปหอดอูเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเอากลับไปหอดอูเขาก่อน เดี๋ยวผมสิล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ สิมารีวิวนะครับสิมีมารีวิว ให้ลูกค้าทุกท่านได้เบิ่งกันนะครับ สิพามาเบิ่งรายละเอียดโดยรวมเลยนะครับ สิพามาเบิ่งรายละเอียดทั้งหมดเลย เดี๋ยวขอกลับเอากลับไปล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเอากลับไปล้างก่อน สำหรับ EP ที่10นะครับ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ เอ้ยสำหรับ EP ที่6นะครับ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ กับช่างนึกพาไปซื้อนะครับ เดี๋ยวล้างแล้วเดี๋ยวลงมา ลงให้ ลูกค้าทุกท่านได้เบิ่งกันไหมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ